สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ จากคลิปวิดีโอก่อนที่เรา ทำการบ่มท่อนพันธุ์หญ้าหวานไว้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ผ่านมา 3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผ่านไป 3 วันนะครับ ท่อนพันธุ์ของเราก็จะ เนี่ยมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูครับ นี่นะครับ ก็จะงอก ใบออกมานะครับ บางท่อนก็จะมีรากมีอะไรนะครับ นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้คือเราสามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการปลูก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมในวิดีโอหน้านะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ